พี่น้องแล้วโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง แตกแตก
ไอ้หน่อยนะพี่พี่พี่
แตกแล้ว
พี่ เฮ้ยละ
มา
อีพออีแม่ เว้ยละพี่พี่พี่
นะ
โอ้ยเก็บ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 พี่
ครับพี่น้องครับครับ พี่น้องครับเนี่ยนะพี่น้อง
เอาหนูยางมากก็เคิร์ดเลินอยู่ละ
ครับครับเนี่ยพี่น้อง
ไงล่ะก็มี
แตกมันแตก หาเบิ้งหาเบิ้งหาเบิ้งโอ้ตอนสองพี่น้อง
เว้ยละ
จังสีจังหาไง
คนโลนอยู่เนาะ
นี่แหละพี่น้อง มันหาไงเป็นเสียพี่น้องแต่ผู้อยู่
มันดอกไง โอ้ยมาเด้อขวนเอ้ยมาใหญ่คักเถอะนะ
เนี่ยมันกำลังออกพี่น้องมันจะเป็นสีมันออกมันไง หาเติมหาเติมพี่น้องหาเติม สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองป่ายทุกคนครับผมพบกับช่างน้อยพาเพลินพี่น้อง วันนี้กับมาพ่อหอดป้าเฮ็ดอะไรพี่น้องละทีมงานพ่อพี่น้องละ
มามาพี่น้องมาหาเห็ด
มาลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าสิบานบ่พี่น้องวันนี้ อันนั้นพี่น้องเด้อปลาเห็ดผอมันไม่เกี่ยวเห็ดผอ ครับผม แล้วพี่น้องละ นี่ครับวิธี พี่น้องละ พี่น้องละวิธีหาพี่น้อง
ที่หาเห็ดใส่กระจกใส่กระจก
พี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันพี่น้องว่าตั้งน้อยสิมานบอวันนี้ครับเนาะ พาพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศขอปลาเห็ดพี่น้องวันนี้ไปพี่น้องไปดูไปชมน้ำกันพี่น้องไป พี่น้องอุปกรณ์ของสร้างหน่อยพี่น้อง อันที่เป็นกระจกหน่อยอันนี้เฮ็ดเองพี่น้องแล้วนี่เฮ็ดเองนะครับนี่ ครับกับตาหน่อยหอยสอขึ้นก่อนเลยพี่น้องไปพี่น้องไป ดูน้ำกัน นะครับเด้อ ดูน้ำสร้างหน่อยเด้อครับเด้อป่ะนี่ มันสิมันบ่ ใครเห็นเอิญเด้อใครเห็นเอิญเด้อ ใช่ละใช่ละ <laughs> ดังบรรยากาศจังสิเลยพี่น้องฤดูเห็ดออกก็มาหาเก็บจังสิเลยพี่น้อง อิสานบ้านเฮา หากินเห็ดน้ำปลาน้ำโด่งเป็นสิแหล้วครับผม เบิ่งบรรยากาศพี่น้องแล้ว ครับผม เพราะว่ามันเป็นปลาไฟใหม่นะพี่น้องพอไฟใหม่ปุ๊บเห็ดเผาะออกครับผมนี่ครับปลาใหญ่ด้วยครับเป็นพันพันกว่าไรด้วยครับนี่ นะครับ เดี๋ยวไปหลุดไปชมน้ำสางหน่อยนะครับเด้อ เดี๋ยวสางหน่อยจะถ่ายบรรยากาศให้ FC เบิ่ง วางเบิ่งว่าสางหน่อยสิหมานบ่มันนี้พี่น้อง รอชมน้ำกันพี่น้อง <laughs> การตะไทยประมาณนี้ดิ พี่น้องนะ ขวดเสียวเนาะขวดดิ อยู่น้ำเงาดิพี่น้องอยู่น้ำเงา ท่านขวดเห็นสีคุรุดออกมาดิพี่น้องขาวโดด น้ำเหงาใหม่ครับผมน้ำเหงาใหม่
มันบ่ได้เกิดจังได๋เฮาก็
แต่ว่ามันเขาก็ออกนะพี่น้อง
มันบ่ทันได้หลาย
มันท่านหลายมันเด็กอ่ะเพราะว่าหาเอาหาเดือตาเพิ่น น้ำมันออกพี่น้องเว้ยขวดจังสี่ดีกว่าครับแรงคุรุคิริสครับผมเขาคนวันเพิ่นแวนโดด น้ำออกครับ
ที่เขาไปหน่อยเด้อ
พี่น้องพี่น้องพี่น้องนะ พี่น้องนะ เห็ดปอพี่น้องนะ มันแตกคุณยุงอยู่พี่น้อง
หน่อยครับ
หางหมูหางมูล
อะไรหรอปะเก็บเตี้ยวบาท
หาเลยเก็บรถ พี่น้องนะ มันกำลังออกไหมพี่น้องหาอย่างยากอยู่ด้วยพี่น้อง ออกไหม นี่บอกมีหมูมันบ่
เห็น เท่านี้สิ ยังขาวๆซ่าน
มันแตกบนบ่หัน
เออ เนี่ย
ใช่ล่ะไปเพิ่งใช่ล่ะเอฟซีเพิ่งเนี่ย โอ้แตกผมจะพี่น้องนะพี่น้อง
ใครกับลูกไฟนี่
พี่น้องพี่น้องพี่น้อง นะนะนี่ กำลังแตกนะ
โอ้ยหน่อยข้างเนาะ
กำลังเหนียวกำลังเหนียว พี่น้องนะ
ที่อัน
ไอ้เบิ่ง นี่ละมันกำลังเกิดพี่น้องกำลังเกิด เดี๋ยวหาก่อน หาตื่นมาก่อน มันเขาก็ขึ้นเนาะ พี่น้องเดี๋ยวพี่น้องติดตามพี่น้องติดตามชม พอป่ะพอป่ะ พี่น้องนะกำลังเห็นพี่น้องกำลังแตกเรื่อยๆ ใช่ละใช่ละพี่น้องนะ
แต่สองไข่
กำลังแตกพี่น้องกำลังออก พอเลยอยู่
ไม่ได้อยากกินเผือกเขียด ไม่ได้ละ
ใช่ ละ
โอ้
กำลังแตกละ
ยหน่อยค่ะนี่แล้วมันแตกเลยนี่
พี่น้องนะมันพุ่งโยงขึ้นข้างบนนะ แบมือพี่น้องนะ
เออเอาตาหน่อย
กำลังแตกพี่น้อง คุณอยู่ เดี๋ยวสร้างหน่อยหากันมัน
เอาไปเสียสร้างหน่อยไปหา
โอ้ยเขาก็เป็นไฟกันทัน
สร้างหน่อยเขาก็ได้ดอกเดียว
เขาก็เป็นไฟกันทันอยู่สองดอกเนี่ยนั้นเขาก็เตะกันทัน
ได้มีจักดอกเดียว เขาก็แตกพี่น้องหมายว่า เขาก็น้อยๆซ้ำไข่อันขี้เกียจนี่พี่น้อง กำลังเกิด เดี๋ยวมัน3 มือพี่น้อง3 มือ3 มือโอเคเลย
หามือหามือ
หามือเห็นปะ อะไรพี่น้องนี่แหละทีมงานหาเห็ดพี่น้องนี่ไปน้ำกันตลอดครับแต่ว่าสร้างหน่อยว่าจะให้ลงสร้างหน่อยท่านเฮ็ดยูทูบตอนนั้น ไปน้ำกันตลอดไปตั้งเห็ดขาวแน่หละเห็ดละโงกแน่ ไปเต้เอาเยอะโซกับไปได้พี่น้องเห็ดปวกกดติดตามไว้ได้พี่น้องเด้อส่องสร้างหน่อยผ้าเพื่อนที่ออกผ้าล่าเห็ด ฤดูล่าเห็ดก็ออกล่าเห็ดได้พี่น้อง ทีมงานไปน้ำกัน มาน้ำเต็มรถด้วยพี่น้อง กดติดตามไว้ด้วยพี่น้องเด้อสร้างหน่อยพาไปเบิ่งเห็ดหยัง
นายแม่งอันนี้
เห็ดตามฤดูพี่น้องมีตลอดครับผมทั้งเห็ดละโงกเห็ดปวกเห็ดเพิงเห็ดไข่มีบ่ใส่พี่น้อง ทางไหนว่าท่านได้เฮ็ดคลิปตะกี้ท่านเฮ็ด YouTube เลยบ่ได้ถ่ายลงพี่น้องเบิ่ง อันนี้ก็หัดถ่ายไหมพี่น้องมื้อนี้ก็ คอมเมนต์ได้เด้อครับเด้อว่าให้ถ่ายแนวใดแนวไหนครับพี่น้อง นะครับผมกำลังหาก้มหาพี่น้อง เป็นปลาอยู่ มันกำลังแตกด้วยไหม แม่นน้อยๆพ่อเรื่อยอยู่ น้องเดี๋ยว ต้องคอยถ่ายดูเหมือนกันพี่น้อง พี่น้องนะพี่น้องพี่น้องนี่ แตกเลยพี่น้องแตกแล้ว นี่พี่น้องนะ
ของหายาก
กำลังแตก
อืม มันก็ซ้ำนี่ว่าซั่นเออ
พักกระซ้ำนี่พี่น้อง
อืม
ประมาณ3-4 หมื่นเนาะเป็นบ่
สามสิบมาเบิด
30,000 40,000พี่น้องละ ละงามครับบ่มันสิไงก็ซ้ำนี่โป้พี่น้องมัน หาเสียหาเรื่อย
แตกไปคนเนาะ
พี่น้องนะ
แตก
แตกอยู่นี่ โอ
มันแตก
เฮ็ดผู้ยูอยู่แตกขึ้น
้
มองมันแตก
พี่น้อง
หน่อยข้างหน้า
พี่น้องรอติดตามพี่น้องเรื่อยๆได้ถ่ายลงให้พี่น้องมือเรื่อยๆ
หน่อยค่ะ
มันต้องถ่ายเป็นช็อตเป็นช็อตไปเพราะว่ามันบ่ได้อยู่หมู่เดียวพี่น้อง
ไปตัดต่อเอา
เคลียร์หาเห็นจังนั้นนะพี่น้องแล้วสร้างหน่อยตัดต่อให้เบิ่งพี่น้องเนาะโดยรวมให้เบิ่งพี่น้อง ก็ติดตามด้วยครับเด้อ พี่น้องดอกกระเจียวพี่น้องนะ ดอกกระเจียวป่า งามๆพี่น้อง แล้วพี่น้องอาวุธลับของสร้างหน่อยพี่น้อง มันจะออกมาท่านหลายครับพี่น้องออกมาท่านหลาย ก็คอยหาไปก็สิพอได้อยู่บ่นะครับเนาะ ถ้าดอกเจียวพี่น้องเบิ่ง ไปดูเรื่อยๆพี่น้อง ไปพี่น้องพี่น้องแล้ว งามเขาบ่พี่น้องงามเขาบ่ โอ้ยกำลังแตกพี่น้องแล้วกำลังแตกกำลังแตกพี่น้องแล้ว
หน่อย
กำลังแตกกำลังแตกพี่น้อง อีก2-3 มือแห้งสิไงก็หนีนะครับอีก2-3 มือ เชียร์หาเบิ้งเชียร์หาเบิ้ง เดี๋ยวนะนี่ โอ้แตกเลย เชียร์เบิ้งเชียร์เบิ้ง
เสียดายเนาะ
นี่ที่ไหนครับ
นี่นะ
นี่พี่น้องนะ มาครับบ่ พี่น้องนะ เชียร์เบิ้งเชียร์เบิ้ง เชียร์พี่น้องมามันกันกับม่วงสิพี่น้อง หาใส่กันแล้วละนี่นี่ นั่งหน่อยอยู่
นี่นะ
นะพี่น้องนะ นั่งหน่อยอยู่พี่น้อง เดี๋ยวเป็นหมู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 
เป็นไงอีดี เสียดายเนาะ
จังน้อยนี่บอกว่าหูทางนี่พี่น้องอากลากเลยที่เกียร์มากทีเดียวนี่เอากระจกขวาดเรื่องสิออกมานอกกระจกเลยพี่น้อง ตั้งเตีย
เสียดายเนาะมันดอกหน่อย
เห็นแล้วนะก็ตั้งเตียพี่น้อง ดอกหน่อยนี่ อีก3 มือพอดีพี่น้องอีก3 มือ
มันยังคออยู่ติ
ตัวไหนน้อยๆหลายก็สิถมใหม่นะครับไม่ได้เอา ตัวน้อยๆหลาย ให้มันเกิดอีกนะครับ หาหมูด้วยเป็นหมูด้วยครับ
คือใดว่าบนร้านเกิดไปวางไว้
ช่วงนี้เขายังมาซื้อรถอยู่ ขวดจังซี่บ่หันมันหลายพี่น้องอากลากด้วยครับ เคลียร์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 เพื่อได้ไร พี่น้องนะกำลังก้มเคลียร์อยู่พี่น้อง <laughs> บรรยากาศ ท่านออกไลฟ์ท่านออกไลฟ์ครับ มันสามมือพอดีกำลังก่อตัวเป็นไข่อยู่ <laughs> เมื่อไหร่กินน้ำได้พี่น้องนี่ห่อน้ำมาน้ำห่อเขามาน้ำเลยครับ นะครับ
พี่น้ำพี่น้องเมื่อยเศร้าเมื่อย เสียหลาย
มันท่านออกพี่น้องออกไลฟ์แห่งสิคักแห่งสิรุ่นกูนี่ เงินคาว่าเห็ดออกก็เลยมาจ่อเบิ้งนะครับ ก็เห็นอยู่ดอกแต่ว่ามันก็เป็นไข่อยู่ ปลาใหญ่ครับนี่ ครับมันผู้ใดบ่เคยมาลงนะครับเนี่ยมันคือกันเบิดเห็นบ่ ที่จะต้นกรุงหัวไปทางนี้ก็ต้นกรุงหัวนี่ก็ต้นกรุงพี่น้อง ต้องมาเคยมาครับผม นะครับบรรยากาศ พาพี่น้องเขาปลาเก็บเห็ดมื้อนี้ครับผม
ไปหา
ครับ
ให้ผัวคิด
ต้องรอลุ้นรอชมกันนะครับเนาะ เอาครับพี่น้องผมจะมาอีกครับผมนี่ พี่น้องพี่น้องพี่น้องพออีกแล้วพออีกแล้วสองไข่พี่น้องแล้ว ต้นน้อยครับพี่ละ กำลังเกิด <laughs> แต่นี่ต้นเห็ดเห็นละ ออดปอดอยู่
โอ้มันแตกแน่บานนี่
แตกแล้วบ่ใช่ล่ะ
มันแตกมั้ง
พี่น้องมันแตกพี่น้อง
มันเฮ็ดบ่
มันแตกพี่น้องแล้ว นี่มันแตกสิพี่น้องนะเห็นบ่นี่มันแตกคุณโยงขึ้นจังซี่แล้วนี่
ไงเติบอยู่เด้อ
มันสิแตกขึ้นจังซี่ล่ะเห็นบ่
นั่น
หาเบิ่งหามูลหามูล
บดหน่อยเด้อนี่ละ
ใหญ่อยู่เด้ใหญ่อยู่เด้พี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนะ นะใหญ่เด้ครับนี่กำลังใหญ่
ไงเติบอยู่เด้อ
จังซี่พี่น้องหาไปเรื่อยๆยามมันออกหลายๆครับกับพี่น้องขวดมากกว่าเอเล่รถ จังขาเบิ่งจังขาเบิ่ง
เห็นแล้วบ่
พอปะพอปะ
แตกดอกนึงละ
หน่อยค่ะหน่อยเอ้ย
ใช่ละ
นี่
<laughs> ออดปอดเลยน้อง
ไว้หน่อยละ
ตอนนี้ตัวนะพี่น้องนะพี่น้อง
น้อยน้อย
จะได้ตัวเฮ็ดเลย
พี่น้องพี่น้อง
เอาว่างน้อย
แล้ว
ปุ่นปุ่น ปุ่น ปุ่นปุ่น
นะพี่น้องนะ
ปุ่น
งามผางามเนี่ยมาจิมา
นู้นนี่เด็ก
ให้พี่น้องนะ
ถ้าเจ้าจะคอมเมนต์มาว่าจะไปกวดมันดอกหน่อยอยู่
มากไก่พี่น้องเอาวัดพี่น้องมากไก่
เอากินน้ำข่อยแน่
ตัวน้อยหลายถึงขึ้นจังสี่เอาอยู่บนนี่เอาอยู่บนนี่ครบไหมบ่
เออ เอาละน้อยเอา
เอาลงน้ำมาไก่เนาะ
หน้าไก่
พี่น้องหาไปเรื่อยๆพี่น้องแล้วก็พ่อเอง ความพยายามถึงในความสำเร็จอยู่ที่นั่น
มึงสิไป กูสิไปกดถูกใจเห็นมึง
ขาดหน่อย
มีอยู่หา เดี๋ยวทางหน่อยเคลียร์กันพี่น้องมาเนี่ย พี่น้องนะ จะดอกงามพี่น้อง
โอ้ยค่ะคุณ
กันเฮาขวดเขายังเขาเห็นเขาสิว่าเขาขวด
งามงามงามเนี่ย
เขาอันเอาเห็นดอกนี่เราเอามันแตกนะ
แล้วพี่น้องแล้ว
เจ้า
นี่
หน่อยเลยคุณสีได้
มาตอนไหนก็ไปเอา
เอาพอดีพอดีลองได้บอกเลยพี่น้อง
นี่ สมไว้กัน
ดอกอะไรแต่เขาไม่
สมไว้ตัว
ดอกใหญ่เติบอยู่เด้อนั่น
เอาอยู่ดอกงี้เอาดอกน้อยบ่เอาบันไดพี่น้อง พี่น้องนะขวดไปขวดมาพี่น้องนะ กำลังแตกขึ้นมาพี่น้องนั่น อันห้าขวดที่เป็นหนังสือเลยพี่น้องนี่ นี่ครับแล้ว มันสิครับจังพานจังสิละ จังดอกจังหน่อยจังสีบอได้ครับถมไปครับผมถมไปให้มันใหญ่ ที่จังสีเอาพอได้อยู่นี่ครับผมใหญ่เติบอยู่นะพอได้อยู่ พี่น้องนะ ตัวนี้ถมไปพี่น้องหน่อย ถมไป เนี่ยพี่น้องเฮ็ดออกกับมาก่อนหมู่พี่น้องมาก่อนหมู่กับท่านไง มารุ่นหมู่กับเบิดบ่ <laughs> มารุ่นหมู่เบิดก่อนพี่น้องนี่ครับผม นี่ครับมันขวดมาเป็นสิพี่น้องนะ ขาดดูสิละมันบ่ท่านยังไงหามันใหญ่มันสีแลนขึ้นครุดขึ้นมาหลดนะพี่น้อง ท่านยังไงพี่น้อง พี่น้องที่หาเห็ดปอพี่น้อง ละนี่นี่เฮ็ดจังสีแม่นเบิดได้ครับนี่ตอนไหนสิว่าท่านดาวเท่าไหร่ทมไปก่อนทมไปก่อน ทมไปพี่น้องนะนี่ครับนั่นหน่อยอยู่ครับผมนี่ ทมไปก่อนพี่น้องเดี๋ยวเจ้าน้อยจะมาลุ้นกันพี่น้องว่ามันสิใหญ่บ่สองสามมือ เดี๋ยวหาตัวดอกยังไงพี่น้อง ขวดจังสีพี่น้องบ่ได้ก้นนะพี่น้อง บ่ดับดอกพี่น้อง พี่น้องนะ หน่อยหน่อยเขาถมไปครับพี่น้อง ถมไปก่อน พ่อบ่ท่านพ่อบ่ <laughs> ออกลายอยู่ครับให้มันหน่วยใหญ่นี่บ่โอ้ได้หลายเติบแล้วพี่น้องนี่เพราะว่ามันน้ำมันสั้นใหญ่ก็เลยว่าถมไปน้ำพี่น้อง รอให้มันใหญ่ ให้มันใหญ่เนี่ยซาจันพันเนี่ยพี่น้องมันสิแลนมาน้ำขาดน้ำก็จกหน่อยเลยครับเขาขวดฟังสิละนี่เขาขวดฟังสิ มันสิแลนคนร้อนแค่แลนออกมาเลยพี่น้อง เขาขวดฟังสิ นี่ มันสิแลนน้ำขาดมาเลย นะครับ ไปพี่น้องไปหาตื้มอีก พี่น้องนะ
เปิ้นได้ปนละจน
มันสิแตกเสร็จแล้วนี่มันสิแตกคุณยุงเสร็จแล้วนี่
เออนั่นดิ
แต่แตกนี่
นี่นะนี่มันนึง
นี่หนึ่งนี่
ไปละ
เฮ้ยเหรอพี่ อย่าไปอีก นี่ เห็นมือข่อยบอพี่
นี่พี่น้องแล้วนี่
เออ
มันสิแตกเสร็จละ
นี่นั่น
เอาขูดลงมือมัน
ยกขึ้น นี่ค่ะเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดพี่น้อง
นี่นะนี่
เฮ็ดพอเฮ็ดพอ
เดี๋ยวมันนึงพี่น้องนะ มันนึง
เออ
นั่นอันนึงพี่น้องเห็นว่า
นะ
ว่าหาคิด
นั่น เออ
พี่น้องนะเขาจะแตกเสร็จพี่น้องให้ยังไง พอเห็นแล้วเขาจะเอา เสียมขวดหามันพี่น้อง เนี่ยพี่น้องเทคนิคการหาเห็ดเผาะพี่น้องเด้อ เห็ดเผาะ มันบ่ทันได้ใหญ่พี่น้องแต่ว่าก็ดีครับพี่น้อง
แสบ
มันเริ่มเห็นแล้วพี่น้องอีกที่หามือเนี่ยโอ้ดอกใหญ่ครับผมเป็นสัญญาณที่ดีครับผมแต่ว่าหัน มันใหญ่ขึ้นมาหมู่หนึ่งหลายได้ครับมันติดแตกยาวซาจันพานไปครับแต่เห็นเป็นพายุอยู่พี่น้อง พอเห็นเขาก็เคลียร์หาอ่อมๆมันติดแตกเป็นหมู่เป็นหมู่ไปครับ เป็นหมูเป็นหมูอยู่พี่น้อง ตอนซ่อนอย่างนี้พี่น้องหาเห็ดน้ำกันมวนที่นี่ว่าพ่อเห็ดวันพอดแล้วค่ำหมดเลยครับ
หายากกว่าเขาครับ
เนียน นะ
เขาทำหาไม่ยาก
ดอกว่าไงกำลังพอดีครับพอดีครับผมนี่ ดอกกระเจียวก็เอา นะคุณนี่ ก็ดอกงามพี่น้อง
อืม นุ่ง
ไปพี่น้องไปมึงเรื่อยๆพี่น้องมึงเรื่อยๆ กดติดตามไว้พี่น้องเด้อย่ามเห็ดละพี่น้องมีเบิดทุกเห็ดนะครับผมนี่ แต่เห็ดปวกเห็ดละโงกนี่พี่น้องเห็ดไข่มีเบิดออกล่าครับพี่น้องนี่แหละทีมงานล่าเห็ดพี่น้อง ทีมงานล่าเห็ด กดติดตามไว้นะครับเด้อว่าต่อไปสร้างหนังที่พาไปเก็บเห็ดหยังครับพี่น้องเนาะ ครับติดตามเรื่อยๆพี่น้อง พี่น้องละโอ้ยพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
ซุ่มหนึ่งพี่ไอ้หน่อยนะพี่พี่พี่
แตกแตก แตก
พี่ เว้ยละ
มา
อีพ่ออีแม่
เว้ยละพี่พี่พี่
มา
โอ้ยเก็บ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 พี่
ครับพี่น้องครับครับ พี่น้องครับครับพี่น้อง
เอาหนุ่ยางมากก็เคิร์ดเลินอยู่ละ
ครับครับเนี่ยพี่น้อง
มันใหญ่หรอก็มี
ไงล่ะก็มี
มันแตกมันแตก
มันใหญ่หรอก็มี
ครับเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้ง
เว้ยละ
โอ้ตอนสองพี่น้อง
เป็นแสน
จังสีจังหาไง
คนโลนอยู่เนาะ
นี่แหละพี่น้อง มันหาไงเป็นเสียพี่น้องแต่ผู้อยู่
ดอกไง โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยมาใหญ่คักเถอะนะ
เนี่ยมันกำลังออกพี่น้องมันจะเป็นสีให้มันออกมันไง
เอาละคือมีเงาเดียว
หาเติมหาเติมพี่น้องหาเติม ครับพี่น้องมื้อนี้สร้างน้อยภาพเพื่อนกันที่ขอปิดคลิปใบเพียงสำเนียงให้ก่อนพี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าว่าสร้างน้อยนี่ไปสิไปเก็บเห็นหยังพี่น้อง คลิปหน้าก็กดติดตามกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อกดติดตามไว้ว่า
เอาไว้ยายไม่เจ้าขอมาหาหมู
ทีมงานสร้างน้อยสิไปเก็บเห็นหยังพี่น้องละ นี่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  นี่ครับกำลังกินข้าวพี่น้องกินข้าวกันนะครับเด้อ
มีเรื่องม่วงหน่อยใบหม
ก็ที่ได้โค้งตาเมื่อละพี่น้องมานี่เพราะว่าเห็
หน่วยใหญ่
ดดอกมาท่านใหญ่พี่น้องมาท่านออกครับผม มาเบิ่งก่อน พบกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอขอบคุณ FC ที่ดูคลิปจนจบไม่ข้ามโฆษณา ขอขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ช่างน้อยพาเพลินนะครับเนาะทางมูนี้ก็ขอปิดไว้สำหรับก่อนพบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ ครับทีมงานครับพี่น้อง กินข้าวปลาพี่น้องกินข้าวปลา